Top of the World วันนี้วันเสาร์ไปเที่ยวเกาะฟูกัวเกาะที่ได้รับการพัฒนาจากทางการเวียดนามให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ไปดูกันว่าเขาพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างไรทำไมถึงคาดหวังให้มาเทียบชั้นภูเก็ตชมโลกใต้น้ำในอควาเรียมที่ฟูกัวตื่นตากับฉลามหัวค้อนและสัตว์ใต้น้ำนานาชนิดไทยเราควรปรับตัวเรื่องการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวอย่างไรให้ทันเขาติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมพาคณะมาอยู่ที่เกาะฟูก๊วกประเทศเวียดนามนะครับ เกาะฟูก๊วกเนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน ถ้าลองนึกถึงแผนที่ลองดูภาพแผนที่นะครับ เกาะฟูก๊วกเนี่ยจะอยู่ทางใต้สุดของเกาะเวียดนามเลย มองในแผนที่เนี่ยมันจะเป็นทางด้านตะวันออกของอ่าวไทย อันที่จริงถ้าดูในแผนที่ถ้าไม่ทราบเนี่ยจะเหมือนกับฟูก๊วกอยู่ในเขมรด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันจะย้อยมาทางเขมรหน่อยนึง เอาจริงๆฟูก๊วกเนี่ยห่างจากเขมรเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ที่ฟูก๊วกเนี่ยเคยมีข้อพิพาทหลายต่อหลายครั้งว่าเขมรก็จะเคลมฟูก๊วกเนี่ยเป็นของเขมร ตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งถึงล่าสุดเนี่ยก็มีการเคลมกันมาโดยตลอดนะครับแต่เขมรพยายามที่จะมายึดฟูก๊วกในช่วงเขมรแดง แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับทางเวียดนาม สุดท้ายฟูก๊วกก็ยังเป็นของเวียดนามอยู่ เดิมฟูก๊วกก็เป็นของเขมร แต่ในช่วงที่มีสงครามในยุคล่าอาณานิคมเนี่ยทางกษัตริย์เขมรก็พยายามเสนอข้อเสนอด้วยการยกฟูก๊วกให้กับฝรั่งเศสปกครองโดยแลกกับ เอกราชหรืออิสรภาพของกัมพูชา แต่ไม่เป็นผลสำเร็จครับ สุดท้ายกัมพูชาก็ถูกยึดครองโดยฝรั่งเศสรวมทั้งเกาะฟูก๊วกด้วย แล้วเกาะฟูก๊วกก็ยังถูกยึดครองต่อเนื่องมานะครับ เป็นของฝรั่งเศสต่อมาแม้ว่าหลังจากที่ กัมพูชาประกาศอิสรภาพแล้วก็ตาม สุดท้ายเวียดนามเนี่ยก็เข้ามาประกาศให้ฟูก๊วกเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนาม ฟูก๊วกเนี่ยผ่านประวัติศาสตร์มายาวนาน นอกจากการถูกเคลมระหว่างสองประเทศก็คือเขมรกับเวียดนาม เขมรกับฝรั่งเศส เคยพยายามเคลมฟูก๊วกด้วยกันมา ฟูก๊วกยังมีประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่คุมขังนักโทษครับในสมัยเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็มีการใช้ฟูก๊วกเนี่ยเป็นเกาะที่ใช้เป็นเรือนจำขังนักโทษเช่นกัน ฟูก๊วกแห่งนี้จะบอกว่ามันมีขนาดใกล้เคียงกับภูเก็ตเลยครับ ฟูก๊วกมีขนาด ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ในขณะที่เกาะภูเก็ตเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร ขนาดใกล้เคียงกันเลยครับ แต่ฟูก๊วกในปัจจุบันนี้ได้รับการพัฒนา ให้เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว อาจจะยังไม่ได้โด่งดังเหมือนภูเก็ตนะครับ แต่ว่าเป็นเกาะน้องใหม่ที่มาแรงมากๆ ต้องบอกจริงๆว่าผมมาฟูก๊วกครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง แล้วก็ทึ่งมากๆ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมมาฟูก๊วกเนี่ยน่าจะประมาณ สิบสี่สิบห้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยฟูก๊วกไม่มีอะไรเลย เป็นเกาะที่มีแต่ชาวประมงอยู่ แล้วก็ทำเกษตรกรรม ก็คือมีแต่เรือกสวนไร่นา แล้วก็มีแต่ชาวประมงเป็นเกาะที่ไม่ได้มีอะไรน่าท่องเที่ยวเลย แล้วทะเลที่ฟูก๊วกเนี่ยก็ไม่ได้สวยเหมือนทะเลที่ภูเก็ตหรือทะเลที่เสม็ดที่สมุยนะครับ นั่นคือเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วผมมาฟูก๊วกเนี่ยด้วยการเดินทางโดยเรือคือมาโดย cruise เนี่ยนะครับผ่านมา แล้วก็ฟูก๊วกก็เป็นจุดแวะผ่านที่เวลาเรือผ่านมาที่นี่ แต่ต้องบอกจริงๆว่ามาครั้งนี้สิ่งที่ได้เรียนรู้หลังจากที่ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง สิบห้า ปีให้หลังเนี่ยฟูก๊วกมีการพัฒนาขึ้นมามากเลยครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยฟูก๊วกถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเวียดนาม คือฟูก๊วกเนี่ยเขาเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามนะครับ แล้วก็เพิ่งพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทำไมถึงบอกเป็นเพิ่งพัฒนาทราบไหมครับว่าสนามบินนานาชาติฟูก๊วกเนี่ยเพิ่งเปิดใช้งานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เองนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยสายการบินนานาชาติบินมาลงที่สนามบินนานาชาติฟูก๊วกจำนวนมาก อย่างตอนที่เรามาเนี่ยมีทั้งสายการบินที่บินมาจากยุโรปบินมาที่ฟูก๊วก สายการบินที่บินมาจากเกาหลีใต้บินมาที่ฟูก๊วก คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเวียดนามเนี่ยเขาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเขาเนี่ยขึ้นมา คือเขาสร้างเขาพัฒนาเขามาฟูก๊วกเที่ยวเนี่ยเห็นทั้งโรงแรมใหญ่ๆเยอะแยะมากมาย เห็นทั้งในเรื่องของสวนสนุกอย่างที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือสวนสนุก Win Wonder ซึ่งอยู่ในเครือของบริษัท Real Estate ใหญ่ของเวียดนามก็คือ Win Group เวียดนามเขาจะมีบริษัท Real Estate ใหญ่อยู่มี Win Group กับมี Sun World ซึ่งสองบริษัทนี้เนี่ยจะเป็นสองบริษัทใหญ่ที่พัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว เรามาในเวียดนามหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ซาปา ไม่ว่าจะเป็นที่ฮาลองเบย์ เป็นที่บานาฮิล หรือเป็นที่ผมอยู่ตรงเนี้ยที่ฟูก๊วก เขาพัฒนาการท่องเที่ยวได้รวดเร็วมาก ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดขึ้นเยอะมาก สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ถ่ายรูป เขา อะไรที่เขาไม่มีเขาสร้างให้มันมี เราจะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้คือว่า <coughs> อย่างในเมืองไทยเองเนี่ย เรามีแต่เรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวด้วยการโฆษณา โถมงบโฆษณาเข้าไปโฆษณาโฆษณา แต่พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยเขาประทับใจหรือเปล่าเขาได้มาเจอสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า เอาเข้าจริงๆที่นี่เนี่ยเราบอกว่าเขาพัฒนาขึ้นมามากจากเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว แต่ถามว่าประเทศไทยเนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องพัฒนาเลยครับ แค่ดูแลรักษาธรรมชาติของเราให้สวยงามให้ดีเหมือนเดิมเนี่ยเรายังทำไม่ได้เลย อันนี้คืออยากจะบอกไปถึงผู้ที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ดีแต่ซื้อโฆษณาเราก็ใช้เงินไปกับงบประมาณในการประชาสัมพันธ์ แต่ไม่ได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์หรือสิ่งที่เรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของการท่องเที่ยว ให้มัน คุ้มค่ากับค่าโฆษณาที่เราจ่ายไปคือถ้านักท่องเที่ยวเขาเห็นโฆษณาแล้วเขาอยากมาเที่ยวแต่พอมาถึงเขามาเจอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ได้รับการพัฒนาไม่ได้รับการดูแลเขาคาดหวังหาดทรายสวยๆแต่มาเจอหาดทรายที่ไม่สวยหรือไม่ได้รับการดูแลมาเจอห้องน้ำที่สกปรกอย่างเงี้ย การท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็ได้แต่พัฒนาได้แต่สร้างภาพแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็ถือว่าต้องดูนะครับอะไรที่เวียดนามเขาทำดีเนี่ยเราดูเป็นตัวอย่างต้องบอกจริงๆว่าในฐานะคนไทยที่ผู้ภาคภูมิใจในความเป็นไทยแล้วในฐานะคนไทยที่ภาคภูมิใจในทรัพยากรธรรมชาติของเมืองไทยที่เรามีหาดทรายสวยๆมีน้ำทะเลใสๆเนี่ยเราต้องดูแลรักษามันให้ดีครับไม่ใช่เอาแต่โฆษณาแล้วก็หากินกับธรรมชาติเหล่านั้นอย่าว่าแต่พัฒนาเลยดูแลรักษาให้ได้ให้ดีก่อนเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาพัฒนาไปแล้วอีกหน่อยเนี่ยที่ผมกลัวก็คือว่า ในอดีตเราเคย เป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลก สุดท้ายโครงการจำนำข้าวทำให้เราสูญเสียการเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้เวียดนามกลายเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลก ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือประเทศที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในอาเซียน แต่สุดท้ายเราจะเสียแชมป์มันนี้ให้กับเวียดนามหรือเปล่าถ้าเราไม่พัฒนาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยที่เราต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาให้ดีนะไม่ใช่แต่เอาแต่เอาเรื่องของเงินเอาเรื่องงบประมาณไปลงโฆษณาไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันทุจริตคอร์รัปชันง่ายหรืออย่างไรนะครับถึงได้ไปทุ่มเทในเรื่องนั้นเป็นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเราควรจะหันมามุ่งในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวให้มากกว่านี้ครับ ที่ทริปที่เรามาที่ฟูก๊วกเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถบินตรงมาจากเมืองไทยบินตรงมาที่ฟูก๊วกได้เลยมีสายการบินบินตรงอย่างแอร์เอเชียเนี่ยเขาก็บินตรงมาระยะเวลาในการบินบินมาเพียงแค่ชั่วโมงกับสิบนาทีเท่านั้นเองทริปนี้เรามาเที่ยวฟูก๊วกกัน สี่วันสามคืนครับแบ่งเป็นว่าเราจะนอนสองคืนทางตอนเหนือของเกาะแล้วก็ทางตอนใต้ของเกาะคือฟูก๊วกเนี่ยจากเหนือจรดใต้นึกถึง แผนที่ของฟูก๊วกเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนสามเหลี่ยมจั่วคว่ำอะครับเอาง่ายๆก็คล้ายๆสัญลักษณ์ของพรรคพรรคหนึ่งอ่ะเป็นรูปของจั่วคว่ำนะครับจากเหนือจรดใต้เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับแต่ว่าจากตะวันออกจรดตะวันตกเนี่ยเขาจะมีระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองตรงส่วนที่กว้างที่สุดเราอยู่กันทางตอนเหนือเนี่ยสองวันนะครับแล้วจากทางตอนเหนือสองวันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะย้ายไปอยู่ทางใต้ทางเหนือเนี่ยเรามาพักที่โรงแรมที่อยู่ในกลุ่มของวิน กรุ๊ปนะครับของวินกรุ๊ปเนี่ยเขาก็จะพัฒนาอย่างที่นี่เนี่ยเป็น สวนสนุกซึ่งมีทั้งสวนสนุกที่สร้างมาคล้ายๆดิสนีย์แลนด์มีปราสาทที่เห็นข้างด้านหลังมีถนนสายที่มีร้านขายของที่ระลึกสองข้างทางที่สำคัญเขามีสวนน้ำด้วยนะครับซึ่งเราก็สามารถเดินไปดูบรรยากาศสวนน้ำบางคนมาเล่นที่นี่ก็มาเล่นสวนน้ำกันได้ทั้งวันสวนน้ำก็เป็นทะเลเทียมครับอย่างที่บอกว่าฟูก๊วกเนี่ยทะเลเขาไม่สวยเหมือนทะเลบ้านเราเขาก็จะมีทะเลเทียมอยู่ที่นี่ด้วยมีชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ที่ใช้เวลาหมุนชมวิวของฟูก๊วกเนี่ยหนึ่งรอบประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับประชากรฟูก๊วก ทั้งเกาะเนี่ยเขามีประชากรจริงๆอยู่แค่ประมาณแสนกว่าคนเท่านั้นเองแต่ว่าเขามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเขาจริงๆเนี่ยหลายสิบเท่าของจำนวนประชากรเลยเพราะปีปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นสิบ สิบล้านคนนะครับทีนี้มาถึงเวียดนามเราพูดถึงของที่ระลึกครับที่เราจะให้ฝากกับของคุณผู้ชมของที่ระลึกนะครับก็คือที่เห็นในภาพเนี่ยครับเป็นกระเป๋าผ้าสำหรับใช้ใส่ของเวลาไปซื้อของซื้อของภาพเป็นผ้าปักลายแบบของเวียดนามเขาเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามเข้ามานะครับฟูก๊วกนี่อยู่ทางใต้สุดของประเทศเวียดนามคำถามนะครับฟูก๊วกอยู่ในจังหวัดอะไรของประเทศเวียดนามนะครับตอบเข้ามาที่ช่อง YouTube ของ Around the World นะครับซึ่งช่อง YouTube Around the World เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใน YouTube แล้วก็ Search คำว่า Around the World Thailand พอเจอ YouTube Around the World Thailand แล้วเนี่ยช่วยกด subscribe ช่อง YouTube ของ Around the World ด้วยนะครับจะได้ติดตามกันเพราะว่าเราออกอากาศมาแล้วเนี่ย สามสี่ร้อย ตอนสามารถที่จะดูย้อนหลังได้เราไปเที่ยวที่ไหนเราเก็บบรรยากาศเก็บภาพจากสถานที่ต่างๆมาฝากนะครับซึ่งในเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยวันนี้เป็นวันที่สองของการเดินทางมาที่ฟูก๊วกในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมีภาพต่างๆของฟูก๊วกมาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกนะครับทีนี้ ก่อนที่จะพักกันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับมาบริจาคโลหิต ร่วมกันในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้เรารับบริจาคโลหิตปีละสี่ครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปีเรารับบริจาคในวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ธันวาคมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงบ่าย สามโมงเย็นสามารถที่จะมาบริจาคได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในรัศมี ห้า กิโลเมตรจากสำนักงาน Around the World สามารถที่จะโทรเข้ามาครับเราบริการรถรับส่งฟรีครับไปรับเพื่อมาบริจาคโลหิตแล้วก็พากลับไปส่งนะครับสำนักงาน Around the World เนี่ยตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตถ้าเกิดขับมาจากดอนเมืองเนี่ยเลยสำนักงานใหญ่การบินไทยมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรอยู่ทางซ้ายมือ ก็คือถ้าขับมาจากสำนักงานใหญ่การบินไทยจะเลยซอยวิภาวดีสิบแปดมาก่อนจะถึงซอยวิภาวดีสิบหกนิดหนึ่งก็คือก่อนถึงซอยโชคชัยร่วมมิตรนะครับก็จะเจอบริษัท Around the World วันที่ยี่สิบหกเราเชิญชวนมาบริจาคโลหิตกันนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับการบริจาคโลหิตเช่นกันครับ ปีที่แล้วเรารวบรวมเงินจากคุณผู้ชมเนี่ยที่บริจาคเข้ามาด้วยจิตศรัทธาด้วย ความ มุ่งมั่นที่จะอยากทำบุญร่วมกับ Top News และ Around the World เราได้เงินบริจาคถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้าน เรานำไปมอบให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เพื่อจัด สร้างหรือก่อสร้างรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ เราได้รถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่มาสองคัน แล้วก็รถตู้อเนกประสงค์อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ารถรับบริจาคโลหิตแต่ละวันเนี่ยจะออกไปรับบริจาคโลหิตตามชุมชนต่างๆ ตามองค์กรหน่วยราชการต่างๆ วันหนึ่งทำงานรับบริจาคเลือดได้วันละเป็นร้อยยูนิตนะครับ แล้วร้อยกว่ายูนิตที่เรารับบริจาคมาเนี่ยสามารถไปช่วยชีวิตผู้ป่วยได้เป็นร้อยคน ตอนนี้เนี่ยรถรับบริจาคโลหิตเป็นเหมือนแขนขาของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับให้มาบริจาคกัน เพราะปีนี้เราเปิดรับบริจาคอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อปีที่แล้วที่เรารวบรวมเงินมาเราได้รถมาสองคัน เราเพิ่งนำไปทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพ เมื่อ วันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ สามารถบริจาคเข้ามาและใบเสร็จจากการบริจาคให้สภากาชาดไทยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่าครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับ นี่คือปลาตัวผู้นะครับ ที่สังเกตคือมันมีครีบที่ท้องด้วยถ้าปลาตัวเมียมันไม่มีครีบที่ท้อง นี่เป็นปลาตระกูลเดียวกับปลานกแก้ว ชื่อว่าปลานโปเลียน แต่ก่อนที่สิมิลันจะมีตัวเบ้อเร่อใหญ่กว่านี้เยอะมาก อันนี้ก็ปลาเก๋าเหมือนกัน เหมาะกับการเอาไป ราดพริกหรือไม่ก็เอาไปทอดกระเทียม Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ในวันเสาร์นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวกันที่เกาะฟูกัวกผมยังอยู่ในสวนสนุกวินวันเดอร์นะครับด้านหลังของผมเป็นสวนน้ำครับที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นสวนสนุกที่มีของเล่นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีสวนน้ำด้วย วันนี้เนี่ย <coughs> เรามาไปเที่ยวกันวันวันที่สองเรามากันทั้งหมดสี่วันครับไฮไลท์ของวันนี้นอกจากมาเที่ยวสวนสนุกให้เด็กๆแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ด้วยที่มาเที่ยวกันได้เล่นเกมกิจกรรมต่างๆในสวนสนุกวินวันเดอร์แห่งนี้เนี่ยนะครับเรารับประทานอาหารกลางวันกันในอควาเรียมครับก็คือเราไปนั่งทานกันแบบชนิดที่ว่าอยู่ใกล้ชิดตู้ปลาเลยร้านอาหารของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดของตู้ปลาอควาเรียมนะครับชื่อร้านอาหารว่า Deep Sea ครับก็เป็นร้านอาหารที่รับประทานอาหารไปบางท่านก็ทานปลาแล้วก็ดูปลาว่ายน้ำไปด้วยในตู้ปลาเนี่ยเขาก็จะมีที่แปลกใจนะครับคือที่นี่มีฉลามหัวค้อนอยู่หลายตัวเลยเยอะมากๆแล้วก็มีฉลามที่หายากอย่างผมเป็นนักดำน้ำเนี่ย ยังหายากแทบจะ ไม่เคยดำน้ำแล้วเห็นเลยก็คือฉลามกีตาร์นะครับซึ่งลักษณะก็อย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละครับเราก็จะเห็น <coughs> สิ่งมีชีวิตต่างๆเดี๋ยวลองไปดูภาพของการแสดงของสัตว์น้ำที่นี่กันครับ นี่คือปลาตัวผู้นะครับที่สังเกตคือมันมีครีบที่ท้องด้วยถ้าปลาตัวเมียมันไม่มีครีบที่ท้อง เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นี่เป็นปลาตระกูลเดียวกับปลานกแก้วชื่อว่าปลานโปเลียนแต่ก่อนที่สิมิลันเจอตัวเบลอใหญ่กว่านี้เยอะมาก นี่ โลนิ่ง หรือว่าฉลามกีตาร์ อันนั้นปลาเก๋ายังไม่ได้ราดพริกนะครับ อันนี้ก็ปลาเก๋าเหมือนกัน หม กับการเอาไป ราดพริกหรือไม่ก็เอาไปทอดกระเทียม เนี่ยนะครับก็เป็นไฮไลท์ของในช่วงสองวันแรกที่เรามานะครับเราก็ยังไปเที่ยวกันอีกซึ่งตอนที่ถ่ายทำอยู่นี้เนี่ยเพิ่งผ่านไปแค่สองวันเดี๋ยววันอาทิตย์วันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเอาภาพอีกสองวันที่เหลือมาฝากครับตอนนี้มาเที่ยวที่เกาะฟูก๊วกเนี่ยที่เกาะฟูก๊วกเรามาที่เกาะซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดของเวียดนามเรายังมีทริปไปเที่ยวเกาะอีกหลายทริปเลยนะครับอย่างเดือนมกราคมเนี่ยเรามีทริปไปเที่ยวเกาะที่ประเทศไทยก็คือที่เกาะกระดานทะเลตรังครับเกาะกระดานได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่ มีหาดทรายสวยที่สุดได้รับการโหวตว่าเป็นเกาะที่มีหาดทรายสวยที่สุดในประเทศไทยครับเราไปเที่ยวกันในช่วงเดือนมกราคมอากาศก็น่าจะกำลังดีเพราะว่าเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของฝั่งอันดามันของเราแล้วไปเที่ยวตรังทั้งที เมืองตรังเมืองคนดีเราก็จะไปเยี่ยมบ้านท่านชวนหลีกภัยด้วยนะครับที่ตรังนะครับนอกจากนั้นเราจะมีทริปไปเที่ยวเกาะเดือนมกราคมมีทริปไปเที่ยวเกาะก็คือหมู่เกาะโอกินาวาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นอย่างที่ผมเรียนมาแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าโอกินาวาเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นเพิ่งเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยเพียงแค่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเท่านั้นเองก่อนหน้านี้เนี่ยโอกินาวาคือราชอาณาจักรริวกิว ราชอาณาจักรริวกิวเนี่ยก็เป็น ประเทศประเทศหนึ่งครับแต่ว่าเป็นประเทศที่มีช่วงเวลาถูกยึดครองหรือเป็นเมืองประเทศราชของจีนเนี่ยยาวนานในขณะเดียวกันตอนช่วงสงครามโลก ด้วยทำเลที่ตั้งของราชอาณาจักรริวกิวเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่อเมริกาต้องมายึดครองให้ได้เพราะฉะนั้นอเมริกาก็มายึดครองที่นี่ก่อนที่จะชนะสงครามเพราะฉะนั้นทุกวันนี้อเมริกาเนี่ยยังมีฐานทัพใหญ่อยู่ในหมู่เกาะโอกินาวาไปเที่ยวโอกินาวาเนี่ยไม่เหมือนกับไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่ามันมีความผสมผสานกันทางวัฒนธรรมทั้งจากจีนที่เคยเป็นเมืองขึ้นของจีนอยู่ยาวนานทั้งจากอเมริกาที่มายึดครองแล้วก็ตั้งฐานทัพอยู่ที่นี่ จากญี่ปุ่นหลังจากอเมริการ่างรัฐธรรมนูญให้กับญี่ปุ่น ก็ยกโอกินาวาให้เป็นส่วนของญี่ปุ่นผมจะพูดอยู่เรื่อยๆว่าโอกินาวาเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะดวกสบายเหมือนญี่ปุ่น แต่มีไลฟ์สไตล์ชิลๆเนี่ยเหมือนอเมริกัน <coughs> ในขณะที่มีสถาปัตยกรรมศิลปะวัฒนธรรมเหมือนจีน ตามหน้าบ้านอาคารต่างๆที่โอกินาวาเนี่ยมีตัวเหมือนตัวปี่เซียะที่จีนด้วยนะครับเพราะที่นี่เนี่ยมันมีความผสมผสานทางอารยธรรมแม้แต่อาหารเนี่ยก็อร่อยเพราะมีความผสมผสานกันเราไปเที่ยวโอกินาวากันเนี่ยในช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศสบายมากครับอุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสเป็นช่วงเวลาที่ซากุระบานพอดีซึ่งซากุระบานที่โอกินาวาเนี่ยเป็นที่แรกของโลกเลยนะครับเราก็จะได้ไปชม ซากุระก่อนใครในปีหน้านะครับ อีกทริปหนึ่งที่เราไปเที่ยวเกาะเหมือนกันเราเน้นแต่เที่ยวเกาะในทริปนี้ก็คือเกาะไหหลำครับเราไปเที่ยวเกาะไหหลำอยู่ทางใต้ของจีนเกาะไหหลำนี่จริงๆแล้วอยู่ติดกับเวียดนามเหนือเลยนะครับอยู่ทางตอนใต้ของจีนเกาะไหหลำก็เป็นเกาะที่จีนเขาพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยให้ล้ำไปพอสมควรอย่างเช่นเมืองซันยาเมืองซันยาเนี่ยจะเป็นเมืองที่ถือว่าเป็นเมืองใหม่เป็นเมืองตากอากาศชายทะเลประเทศจีนเขาเล็กๆเขาไม่ทำเขาสร้าง เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดในโลกไว้ที่ไหหลำเช่นกันเราก็บินตรงไปที่ไหหลำเลยครับก็เชิญชวนนะครับไปเที่ยวกันอันนี้เป็นทริปที่ไปเที่ยวเกาะแต่ว่าถ้าอยากไปสัมผัสความหนาวเรามีทริปไปเที่ยวฮาบินกันครับไปกับคุณสันติสุขแล้วก็น้องมีนาครับเป็นครั้งแรกนะครับที่น้องมีนาจะได้ไปเห็นหิมะที่ฮาบินเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีเทศกาลหิมะเก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับมีชื่อเสียงที่สุดในโลกหลายคนกลัวว่าจะหนาวอุณหภูมิที่ฮาบินช่วงที่ไปเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละครับว่าหนาวอุณหภูมิน่าจะประมาณลบสิบอาจจะไม่ถึงลบสามสิบลบสี่สิบเหมือนที่ไบคานนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าเวลามันหนาวแบบจะเป็นลบห้าลบสิบลบยี่สิบลบสามสิบเอาเข้าจริงๆเนี่ยความรู้สึกเราจะแบบไม่รู้สึกว่ามันต่างกันแล้วเพราะว่าไม่ไม่ว่ามันจะลบห้าลบสิบหรือลบยี่สิบเนี่ย เราก็ต้องใส่เสื้อหนาวใส่เข้าไปจนกระทั่งข้างในมันอบอุ่นเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้สึกถึงความหนาวที่มันต่างกันมากระหว่างลบห้ากับลบสิบนะแต่ว่าความสนุกนะครับที่แตกต่างเพราะว่าไปที่ฮาบินเราได้เห็นประติมากรรมน้ำแข็งสวยๆได้ไปเล่นหิมะได้สนุกสนานที่สำคัญเนี่ยได้ไปคุยข่าวสนุกๆกับคุณสันติสุขมโรงศรีด้วยครับอันนี้ก็เป็นทริปที่อยากจะเชิญชวนไปเที่ยวนะครับอย่าลืมนะครับ ช่วงเดือนธันวาคมเราโปรโมชั่นพิเศษผลิตภัณฑ์ชิลครับลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดเซรั่มบำรุงผิวแล้วก็ มอยเจอไรเซอร์ anti aging ทั้งสามชิ้นปกติรวมกันกว่า สี่พัน บาทแต่ว่าเราลดลงมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพียงแค่ สองพัน บาทคุณผู้ชมจะได้ทั้งสามชิ้นนี้ไปเลยเราไม่เคยลดอย่างนี้มาก่อนนะครับโอกาสพิเศษจริงๆถึงได้ลดอย่างนี้ใครๆก็ทราบครับว่าปกติ Around the World เนี่ยเราไม่เคยลดราคาครับครั้งนี้ลดกันพิเศษจริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เอาภาพของฟูกัวกมาให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนนะครับวันพรุ่งนี้จะเอาภาพส่วนที่เหลือมาให้ได้ชมกันครับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็พักผ่อนกันสบายๆวันเสาร์อาทิตย์ครับสวัสดีครับ